ผมนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรกินเลย โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมนะ
อะไรกัน
อยากฟัง
จ่ายจนได้นะนะ
อยากฟังเพลงน้อยกว่ารักมากกว่าชอบนะ
เอามุมข้างนี้ นี่เก็บย้าย
นี่นี่คือดอกที่แถบเมื่อวาน
เสร็จแล้ว
แต่งหน้าแบบเกาหลีเงา อ๋อครับ เงาเงา
อันนี้เขาฟังน้อง
เงาเขาเรียกเงาเงา
อาจารย์ด่าเงา
เชื่อ อะไรนะครับ
โอ้ป้าแอนกว่าจะหากล้องเจอน้องไปแล้วแหละ
ซุปเปอร์จูเนียร์ป่ะ ซุปเปอร์จูเนียร์
ต่อไปแอนห้องไม่ได้
ไป ปอยว่านัดไปเจอแบบว่า ระยะประชิดมาสองคน สามคน มีคือคืนยองกับ
แล้วมีจอเป็นไงบ้าง
ชอบใครอ่ะ ใครนะ อ๋อเธอเชียร์ ผมก็เหมือนกัน วันนี้เราขับรถ ไม่ประชาอุทิศ แอบไปทำอะไรนะ หอยทากยังไม่ได้ลอง พี่บีมบอก แต่ว่าไปตอน
ห้าโมงครึ่ง
ประมาณประมาณหกอะครับห้าหรือหก
ขายอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวนี้
ของรักผู้ชายที่คือกี้ กี้
ที่ไหนวะตึกหกสาม ตั้งแต่งาน แล้วพี่ถ่ายรูปไว้ทำไม
ไม่ได้
ตูดสวยตูดสวย เขาออกเลย ใจกันเห็นตูดสวย ใครไปตอบมาค่ะน้องไปเรียนม ไม่ก่อนก็ได้ ไป ไปไปไป ไปกลับบ้านเถอะค่ะ
พักผ่อนกายาหลังการรับน้องนะ
อ๋อ ก็ตามไปเหมือนกันแป๊บ เดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวตามมา
ว่าจะขอมายี่สิบ
ไม่หรอก
เลยเจอเลย
แล้วแต่คนมองไง
แล้วแต่คนมอง
ก็หมดแล้วเนาะ
อยู่ในนี้
วันศุกร์น้ำส้มแค่นี้
เราล้อเล่น แม่บอกแม่อนุญาตให้ตามตามเอแปด พี่บอกแม่อนุญาต
ให้แม่ไปแหละก็เห็นตรงนี้ใกล้
ไม่อยู่ในโทรศัพท์
เอามาสูง
ไหนกันคะ
วันนี้เห็นเป็นเนี้ย ตอนไหน
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่ใหญ่เราเล่นเดี๋ยวมันสวยสวยเธอ แล้วแต่คนมอง
จะพูดต่อทำไม
อยากดูไงไม่งั้นดูไม่ทันไง
แม่สวัสดี